นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานังเอตมังคละมุตตมันติติ ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเฮาท่านทั้งหลาย ขอเจริญพรมายังคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพได้รับอาราธนานิมนต์จากเจ้าภาพ ได้มาเทศเทศนาธรรมในค่ำคืนนี้เป็นการพรรณนาสัจธรรมคำสอน ขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการฉลองศรัทธาคือความเชื่อปสาทะคือความเลื่อมใส พร้อมทั้งยังเป็นการสร้างสมบารมีธรรมให้เกิดมีขึ้น แก่บรรดาศรัทธาท่านทั้งหลายตามสมควรแก่กาลเวลา ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ผู้รู้เพิ่นกล่าวไว้ว่าเป็นนักเทศน์ก็ต้องรู้เวลา เป็นศรัทธาก็ต้องรู้กระเป๋าถ้าจะเอาก็รู้จักคำว่าพอหมอกพอให้พอดีบ่นับบ่น้อยจนเกินไป สืบเนื่องจากค่ำคืนนี้นั้นเป็นคืนสุดท้ายของการบำเพ็ญกองกรกุศล ที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังคุณพ่อกำพล สุวรรณมาโจอายุเจ็ดสิบปี ปรากฏนามท่านเจ้าภาพในค่ำคืนนี้มีครอบครัวสีแดงและครอบครัวสุวรรณมาโจพร้อมกับสมณศรัทธาโมราศรัทธาผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน ศรัทธาท่านทั้งหลายสมัยคุณพ่อนั้นยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อก็ได้สร้างคุณงามความดีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการวัดการวาก็ดีไม่ว่าจะเป็นการชุมชนก็ตาม คุณพ่อก็ได้ไปช่วยเหลือ บางครั้งคุณพ่อก็ได้ไป ภรรยาก็ไปแทน ศรัทธาท่านทั้งหลายอาตมาภาพก็ได้มีโอกาสมาหาคุณพ่อ คุณพ่อนั้นก็เป็นคนใจบุญสมัยก่อนที่อาตมาภาพก่อนน้ำจะท่วม มาแอวหาพ่อ พ่อก็ได้ดูดูว่าแต่ละมื้อแต่ละวันเนี้ยตอนเช้าก็ต้องให้อาหารป่า ในที่คันของนี่ก็ดีเขาก็จะหันว่าเป็นคนที่ฮักสัตว์ฮักสิ่งต่างๆบอกว่าเป็นนกเป็นป่าเป็นอย่างก็ตาม คนพ่อบางเตื้อยังฮ้องจื้อก่อน ฮ้องจื้อป่าก็ขึ้นมาก็มี ตามที่อาตมาภาพมาดู ที่คุณพ่อสมัยมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตามศรัทธาท่านทั้งหลายถ้าเราโอ้ถึงความตายแล้วใครก็หนีบ่พ้น บอกว่าอาตมาภาพตุปีตุน้องศรัทธาท่านทั้งหลาย เพราะมันเป็นสัจธรรมความจริงของชีวิตที่เราจะหนีบ่พ้นทุกสิ่งทุกอย่างศรัทธาท่านทั้งหลาย มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเป็นธรรมดา แต่ชีวิตคนเราทุกคนสามารถเลือกที่จะทำได้ จะทำในสิ่งที่ดีหรือว่าบ่ดีนั้นอยู่ที่แรงศรัทธาความสามารถของเราท่านทั้งหลาย ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กันไป ศรัทธาท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์นักปราชญ์ผู้รู้เปิ้นกล่าวว่าคนเราจะทำหน้าที่เนี้ยเหมือนบทกลอนบทหนึ่ง ที่เปิ้นว่าอันโลกนี้คือโรงละครอันท่านนิกรเราท่านเกิดมา ต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีรับมีล้างมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลา บอนคุณพ่อก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพราะว่าจะเป็นดูแลตึงลูกตึงหลานตึงอะไรอย่างก็ตามติสดาท่านทั้งหลายก็รู้ดี ว่าคุณพ่อนั้นได้สร้างคุณงามความดีหลายอย่างเป็นทั้งต้นทุนต้นคิดต้นแบบเพื่อกับลูกกับหลาน คนเฮานั้นศรัทธาท่านทั้งหลายเมื่อเฮาเกิดมาแล้วเฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุด เหมือนอาตมาภาพจะได้ยกสาระข้อคิดเพื่อศรัทธาท่านทั้งหลายเป็นข้อคิดสะกิดใจในค่ำคืนนี้ ที่ศรัทธาท่านทั้งหลายก็จะหันว่าในสมัยอดีตสมัยพุทธกาล เขาจะหันว่าคนทั้งหลายเนี่ย ได้ไปอาบแม่น้ำคงคาก็ตามเขาไปได้หันสิ่งต่างๆอยู่มาวันหนึ่งศรัทธาท่านทั้งหลาย มีพราหมณ์คนหนึ่งได้ไปย่ำสัตว์ตาย ย่ำตายคิดหาว่าเอ๊จะเป็นบาปเป็นกรรมเหียก้า ก็เลยเอาตัวเก่าเนี่ยลงไปอาบแม่น้ำคงคาอาบตึงวันตึงวันเพื่อจะล้างบาปตัวเก่า แต่อยู่มาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จออกมา เอาไปที่แม่น้ำ กับพราหมณ์คนหนึ่ง ก็ไล่ถามพราหมณ์ว่านะเอ๊ะเป็นอะไรยังฮะ คนที่อาบน้ำในแม่น้ำคงคานะเพิ่นเป็นอะไรอย่างอาบพดตัวเก่าตลอดเวลา พราหมณ์ที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าเพิ่นล้างบาป แต่อย่างไรก็ตามศรัทธาท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าของเราเพิ่นตรัสไว้ว่า ถ้าจะเป็นสิ่งที่ล้างบาปแต่สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในน้ำนั้นเพราะว่าเป็นปลาหอยหรือว่าปูอย่างก็ตามที่อยู่ในน้ำ ก็ได้ขึ้นสวรรค์ได้พ้นหลุดพ้นกันหมด อย่างไรก็ตามพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ก็ได้คิดบอกเฮือก็ได้บอกเฮือพราหมณ์ว่า สิ่งที่เราจะควรนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา การที่เราจะล้างบาปล้างกรรมล้างที่จิตใจเรา พุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าการที่เราจะล้างเนี่ย มีอยู่ หกอย่างด้วยกันบ่ว่าจะเป็นอะไรอย่างการที่เราเนี่ยใช้ขันเหมือนกัน บางทีเราใช้ขันอาบน้ำเนี่ย พระพุทธเจ้าก็มีขันเหมือนกันเอาหดร่างกายหดจิตใจของเรา อันนี้หนึ่งก็คือขันคุณ ชีวิตคนเราเมื่อเกิดมาแล้วเราก็ระลึกนึกถึงคุณ เพราะว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ เรามาเกิดถึงกับข้าวที่พ่อเคยป้อนเรามาเกิดถึงที่นอนที่พ่อเคยปู เรามาเกิดถึงที่อยู่ที่พ่อเคยจัดหาเรามาเกิดถึงการศึกษาที่พ่อเคยส่งห้ำส่งเฮียน จาลวงสุดเรามาเกิดถึงชีวิตที่พ่อมอบให้เรามา เราก็มาลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่าน แล้วเราก็ร่วมกันตั้งจิตตั้งใจมาร่วมบุญร่วมกุศล บางครั้งศรัทธาท่านทั้งหลายได้เข้ามาเขาก็มาเพื่อกำลังอกกำลังใจ เพราะว่าคนอยู่ตั้งหลังเพราะว่าเป็นลูกก็ดีเป็นภรรยาก็ตามเป็นญาติพี่น้องก็ตาม เอามาเพื่อกำลังอกกำลังใจ การที่อาตมาภาพอู้ไปก็คือการคุณการที่ว่า เขายกยอคุณพ่อคุณแม่เขายกยอครูบาอาจารย์เขายกยอผู้มีพระคุณกับเรา แล้วอันที่สองนั้นก็คือขันศีล อย่างอาตมาภาพเมื่อศีลไป ศรัทธาท่านทั้งหลายก็ได้คิดเอาไปประพฤติปฏิบัติ ว่าคนเฮานะเมื่อเฮามีศีลเนี่ยเฮาอยู่ที่ไหนเฮาก็ปลอดภัย เหมือนครูบาอาจารย์เพิ่นบอกอาตมาภาพว่าศีลมันก็มีองค์ประกอบของมัน ถ้าเฮาเนี่ยได้เอาศีลเนี่ยไปปฏิบัติในจิตในใจเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีงามทำง่ายถูกใจมนุษย์สิ้นสุดปัญหาสิ่งต่างๆก็จะบังเกิดเพราะว่าการฆ่าการฟันการลักขโมยการหั่นกันนี่ก็จะบังเกิดขึ้นในสังคมถ้าเราเอาน้อมนำเอาศีลเนี่ยไปใช้ในชีวิตของเรา แล้วอันที่สามนั้นก็คือขันธรรมถ้าเรามีหลักธรรมคำสั่งสอนอยู่ในจิตในใจน้อมนำมาปฏิบัติน้อมนำมากันในการดำเนินชีวิต เราก็จะมีแต่ความสุขเวลาเราจะยิ่งอย่างเราก็มีสติและลึกนึกถึงถ้าเรามีสติเอาหัวว่าตั้งหน้าจะเกิดภัย สตินี่ก็มีสองอย่างหนึ่งเราไปแล้วเราเกิดความระแวง ถ้าเรามีความระแวงในตนในตัวการระวังก็เกิดขึ้นสิ่งทั้งหลายที่จะเกิดกับเราก็จะบังเกิด อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่เรานำหลักธรรมเนี่ยมาใช้ในชีวิตของเรา แล้วอันที่สี่นั้นก็คือขัน ขันติก็คือความอดทน อดทนในที่นี้ศรัทธาท่านทั้งหลายบ่ว่าเราจะยากการอยู่ที่ไหนก็ตามแห่งหนตำบลใดก็ตาม บ่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำงานราชการก็ดีทำงานบริษัทก็ตาม ถ้าเราเนี่ยได้นึกระลึกนึกถึงความอดทนในตนในตัวเราร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการอดทนอดทนมีอย่างพ่ออดทนต่อความตรากตรำ ถ้าเป็นเจ้าให้เจ้านากะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ไปเกี่ยวข้าวก็ดีวันนี้เพื่อก็มีการตามข้าวใหม่เป็นวันพระสี่เป่ง เฮาก็มาหานว่าเนี่ยโอ้กว่าเขาจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมากินเฮาก็ระลึกนึกถึงความกตัญญูของผู้ทำผู้อยู่เบื้องหลัง ว่าเป็นเจ้าให้เจ้านาก็ดีแล้วศรัทธาท่านทั้งหลายก็มาคิดว่าอันที่หนึ่งก็คือ อดทนต่อความตรากตรำอันที่สองก็คือความลำบากบอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง อาตมาภาพเตตัวนี้ก็จะรู้ไอเป็นเตื้อเป็นเตื้อก็จะไปรู้ไอละ แบบกันคอยิบยิบยิบอากาศมันเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เป็นห้านเป็นนี่ศรัทธาท่านทั้งหลายก็ดูแลสุขภาพบางครั้งอากาศมันเปลี่ยนแปลง อย่างใดก็ตามเราก็มาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนี่ย เราพยายามดูแลตัวเก่าให้ดีที่สุดเพราะว่า เราจะทำอย่างก็ตามสุขภาพนี่สำคัญที่สุดถ้าเราดูสุขภาพดีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็มาตามมา เราต้องสร้างกำลังใจสร้างกำลังกายของเราเพื่อสู้กับวันใหม่ อันนี้ก็คือการอดทนต่อความลำบาก อันที่สามนั้นก็คือการอดทนต่อจิตใจ ก็คือบางครั้งเนี่ยเราโดนอะไรอย่างมาสะปะสะเปะวันค่ำเนี่ยมีเรื่องมีราวอะไรอย่างเข้ามากะ เราพยายามแก้ปัญหาในแต่ละวันคนเรามีปัญหาเหมือนกัน แต่พยายามแก้ทุกๆวันพยายามสลัดสิ่งที่ไม่ดีออกนำหลักธรรมคำสั่งสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา อันนี้ก็คือขันเรื่องเกี่ยวกับความอดทน แล้วอันต่อไปนั้นก็คือขันอาสา เหมือนศรัทธาท่านทั้งหลายรู้ว่าคุณพ่อนะคุณพ่อกำพลได้จากเราไปแล้วบางคนบางท่านก็ได้ ก็ได้มาจัดเก้าอี้ก็ดีมาจัดดอกก็ตามจัดพิธีกรรมก็ตาม อันนี้เป็นจิตอาสาช่วยเหลือกันบอกว่าบ้านเหนือบ้านใต้หูกาวก็มาช่วยกัน ช่วยกันทำจัดสถานที่บางครั้งบางทีเขาก็ช่วยกันช่วยเหลือกันให้กำลังใจกัน ในทางพระพุทธศาสนาการช่วยเหลือกันนั้นก็มีอยู่ที่มาให้กำลังอกกำลังใจ กำลังสี่อย่างก็คือหนึ่งกำลังกายเอามาช่วยได้แห่งกายของเราช่วยท่านช่วยนี่จัดท่านจัดนี่อันที่สองก็คือกำลังใจก็คือมาให้กำลังใจคนอยู่ตั้งหลังเพราะว่าเป็นลูกก็ดีเป็นภรรยาก็ตามเพราะว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็ตามมาให้กำลังใจกัน แล้วอันที่สามนี่คือกำลังทรัพย์คนเฮานะเฮาบอกว่าความตายจะเกิดเมื่อใดเฮาบอกโหเป็นงานที่นับเป็นงานที่ไม่ได้ตั้งตัว เอาก็มาช่วยกันหอมคนละเล็กละน้อยเพื่อแบ่งเบาภาระเจ้าภาพ เอามาช่วยเหลือกันคนละเล็กละน้อยเพื่อให้แบ่งเบาภาระ เจ้าภาพบางครั้งเป็นงานที่ไม่ได้ตั้งตัวแล้วอันที่สี่นั้นก็คือกำลังสติปัญญา เอาหูอันไหนบางคนเก่งเหมือนกันบางคนเก่งเรื่องแปลงดอกก็แปลงดอกบางคนเก่งเรื่องการจัดเก้าอี้จัดโต๊ะจัดต่างก็จัดไป อันนี้เขาก็มาช่วยเหลือกันเพื่อแบ่งเบาภาระทางเจ้าภาพบอกว่าญาติพี่น้องก็มาช่วยเหลือกัน แล้วอันที่ อันต่อไปก็คือ ขัน ขันบุญ ขันบุญในที่นี้ก็คือเขาได้มาสร้างบุญสร้างกุศลได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกก่อกำพล อย่างพระพุทธเจ้า มีเทวดาเนี่ยถามปัญหาพระพุทธเจ้าว่าอายังน้อเป็นมิตรในการเดินทาง อายังน้อเป็นมิตรใน ข่าวธุระ อายังน้อ อายังน้อเป็นมิตรในการเดินทางอายังน้อเป็นมิตรในเรือนตนอายังน้อเป็นมิตรในข่าวธุระแล้วอายังน้อเป็นมิตรในภพหน้าพระพุทธเจ้าก็ได้ตอบผู้พราหมณ์นะบอกตอบผู้เทวดาเนี่ยว่าโอ้อายังน้อเป็นมิตรในการเดินทางก็คือยานพาหนะบางคนบางท่านก็ลุกในหัวในเมืองมาบางคนบางท่านก็ลุกต่างที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ตาม เอามาร่วมบุญร่วมกุศลกันหูข่าวเขาก็มาให้กำลังใจกัน อันนี้ก็เป็นการว่าอายังหนอเป็นมิตรในข่าวธุระก็คือ ยานพาหนะที่เราได้ใจถึงวัน แล้วอายังหนอเป็นมิตรในเรือนตนก็คือพ่อคือแม่ของเราเราต้องมาลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้ก่อนที่เราจะอู้ได้อย่างได้พ่อแม่สอนเรามาตลอดสอนทุกสิ่งทุกอย่างจนฮ้องชื่อพ่อฮ้องชื่อแม่ก็คือพ่อแม่ของเรา บอกว่าเอามาจากการต่างที่ต่างแดนนี่อย่างก็ตาม บางครั้งเราโทรไปบ้านไปจองก็เป็นการให้กำลังใจเปิ้นเพื่อเปิ้นได้สู้ชีวิตต่อไป แล้วอันที่สามนั้นก็คืออันยังน้อเป็นมิตรในข่าวธุระก็คือเพื่อนฝูง เวลาเราเนี่ย ยากการยากงานบางครั้งตกการตกงานความเป็นเพื่อนเนี่ยจะช่วยเหลือเราในยามที่เราทุกข์ยากในยามที่เราบ่มีการบ่มีงานเราไปขอพึ่งพิงเราไปขอความช่วยเหลือ ความเป็นเพื่อนเนี่ยก็จะช่วยเหลือเรา การที่เราจะอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นอย่างก็ตามเอาพอต้องพอนักพอแค่สามอย่างพอละ หนึ่งความ จริงใจ สองความซื่อสัตย์สามความมีน้ำใจสามอย่างเนี้ยถ้าเราพิจารณาเนี่ยว่าอันไหนเพื่อนแท้อันไหนเพื่อนเทียมเราก็มาพิจารณาตัวเก่าว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกอันนี้แล้วอันอย่างหนอเป็นมิตรในภพหน้าก็คือการที่เรานะได้มาสร้างบุญร่วมบุญร่วมกุศลมาให้กำลังใจตามเจ้าภาพได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันอาตมาภาพก็ได้ขอ ก่อนที่จะ จบในการเทศเทศนาธรรมในค่ำคืนนี้ ก็เลยก็ขอการเทศการที่เราได้เทศในค่ำคืนนี้ก็เป็นอานิสงส์ เพื่อคุณพ่อกำพลสุวรรณมาโจและอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพในค่ำคืนนี้บ่ว่าจะเป็นครอบครัวสีแดงและครอบครัวสุวรรณมาโจพร้อมกับสมณะศรัทธา โมราศรัทธาผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านอาตมาภาพ ก็ขอศรัทธาท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจส่งวิญญาณของคุณพ่อกำพลสู่บนสวงสวรรค์ อาตมาภาพได้เทศนาธรรมมาก็สมควรแก่กาลเวลาก็สมมติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
หันเรียงสาธุธัมมังกลังกโลมาเสสาธุสา